สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีธนูลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีรอบแรกซึ่งจะถอยหลังกลับไปอยู่นะครับ เข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ย ตั้งแต่วันที่7กรกฎาคม2565กินระยะเวลา4เดือนเป็นต้นไปเนาะส่งผลกระทบอย่างไรกับคนราศีธนูลัคนาธนูนะครับสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบ ไม่ใช่ราศีเมษนะครับผมลืมลบ จุดกำเนิดของเราอยู่ที่สีแดงจุดตรงนี้นะครับธนูก็คือตนุนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจของดาวมฤตยูกันก่อนนะครับในคลิปนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวอาเพศนะครับอย่าทำเป็นเล่นอย่ามัวแต่ฟังคำพยากรณ์ง่ายๆเพราะมันแช่นาน7ปีมันแก้ไม่ยากมันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราฟังแต่ง่ายๆเข้าไว้แล้วมันเป็นดาวพลิกผันอาเพศถ้าเราคืออย่างนี้ โหราศาสตร์ไทยมีคำพยากรณ์ของดาวมฤตยูน้อยมากครับ300ปีซึ่งอย่างอื่นมีมาเป็นพันปีแล้วคุณคิดดูว่า มันจะแก้ได้ไหมในเมื่อคุณเล่นๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยฟังดีๆอย่า เอาง่ายอย่าฟังแต่ง่ายๆนะครับเรามาฟังกันเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับให้เราพยายาม เรียนรู้กับมันกับดาวดวงนี้นะครับเคยได้ยินคำว่าชั่ว7ทีดี7หนไหมครับก็คือดาวดวงนี้และอย่างหนึ่งคืออาถรรพ์รัก7ปีก็นั่นแหละครับมีคำว่า777เนี่ยก็คือดาวดวงนี้นั่นเองนะครับเมื่อเขาโคจรในภพดีมันก็ดี7ปีพอเข้าสู่ภพเสียมันก็เสีย7ปีแต่ว่าคำว่าดีกับคำว่าเสียมันไม่มีหรอกครับมันอยู่ที่ว่ามีดาวตั้งรับในดวงชะตาของแต่ละคนแบบไหนนะครับแต่มันเป็นแค่เกณฑ์ราศีนะอย่างเช่นคนราศีธนูเนี่ยกำลังจะเข้าเรือนอริละซึ่งเป็นภพเรือนที่เสียเพราะเป็นทุสถานะภพใช่ไหมครับ แต่ก่อนเป็นปุตตะเนี่ยเป็นภพที่ดีอันนี้เป็นภพที่เสียแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายเสมอนะเพราะผมเนี่ยเคยเจอมากับตัวละนะครับอริมรณวินาศเนี่ยเคยเจอมา1รูปแบบนะครับ7ปีที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะเลวร้ายที่สุดแต่มันกลับดีที่สุดก็ได้ด้วยนะครับตัวผมเองเจอมาแล้วดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์ในท้ายคลิปนะครับเรามาทำความเข้าใจกับดาวมฤตยูกันก่อนดาวมฤตยูเนี่ยมันคืออะไร ดาวมฤตยูเนี่ยคือดาวอาเพศนะครับอย่างที่บอกไปมีการพลิกผันกับตาลปัตรนะครับจะว่ากับตาลปัตรไหมก็ไม่เชิงแต่มันหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงที่แบบสุดขั้วและหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยดาวมฤตยูเนี่ยนะครับสมัยก่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกอาจารย์ก็บอกอาเพศอาเพศนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องทายยังไงเพราะบางคนก็บอกว่าทายเฉพาะดวงเมืองดวงโลกไม่ทาย มนุษย์เราปกติ12ราศีไม่ต้องทายแต่ผมว่ามันไม่ทายได้ไงในเมื่อมันอยู่ในดวงชะตาแล้วเราจะข้ามมันไปได้ยังไงใช่ไหมครับไม่โปรเลยนะครับทีนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกับมันให้มากนะครับถ้าเราอยากเข้าใจดาวดวงนี้เพราะยังไงก็ส่งผลครับกับมนุษย์เราทั้งนั้น เพราะว่า มันก็คือดาวดวงหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ถามว่าทำไมสถิติโบราณเนี่ยมีแค่300กว่าปีทั้งที่คนอื่นมีพันกว่าปี ดาวมฤตยูเนี่ยเพิ่งมาค้นพบในช่วง ต้นรัตนโกสินทร์หรือพูดง่ายๆว่าหลังเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยย้อนกลับไปก่อนนะในระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยครับ มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางใช่ไหมมีดาวพุธที่อยู่ใกล้ที่สุดศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์แล้วก็มายูเรนัสดาวยูเรนัสนี่แหละครับเป็นดาวมฤตยูคือดาวดวงเดียวกันแต่ในโหราศาสตร์ไทยเรียกมฤตยูเพราะเนื่องจากว่าคนไทยรู้จักมฤตยูครั้งแรกมาพร้อมกับโรคระบาดเขาเรียกว่าโรคอหิวาตกโรคหรือโรคจุดๆๆที่คนใช้ด่ากันในสมัยนี้ตามจริงมันไม่ได้เป็นโรคที่มันไม่ใช่เป็นคำที่หยาบคายนะครับแต่ว่าสมัยนี้เขาเอามาด่ากัน ผมก็ไม่ขอพูดด้วยเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะไปเรื่องของการกด มีคนกลั่นแกล้ง กลัวมีคนกลั่นแกล้งในการกดไปบอกทาง YouTube นะครับเลยไม่หรือมันจะติดคำเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยครับก็เลยขอไม่พูดแล้วกันเนาะ นั่นแหละก็ทุกคนรู้กันดีก็คือหน่วยวัดน้ำฝนสมัยโบราณนะครับก็คือคำนั้นแหละทีนี้ ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ เมื่อโคจรอยู่ในราศีไหนก็จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นอยู่ตลอด7ปีนะครับนานมากนะ7ปีอย่าทำเป็นเล่นคือแบบ เราเรียนมหาลัย2รอบอะครับอีกปีหนึ่งก็ครบ2รอบแล้วอะก็คือพูดง่ายว่าได้ปริญญา2ใบเลยนะดังนั้นเนี่ยนานครับไม่ใช่ธรรมดา ทีนี้ ผมที่บอกว่าอย่าเล่นอย่าฟังคำพยากรณ์ที่มันง่าย คำพยากรณ์ง่ายๆไม่สามารถแก้อะไรได้ ดังนั้นเนี่ยอยากแก้ได้ต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้กับมันแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าดาวมฤตยูก่อน มฤตยูเนี่ยหมายถึงอะไร มันจะตรงข้ามกับคำว่าอะมตะอมตะหรืออมนุษย์อมนุษย์อะแปลว่าไม่ในทางบาลีสันสกฤตนะครับอะแปลว่าไม่ อมนุษย์แปลว่าไม่ใช่มนุษย์อมตะแปลว่าไม่ตายแต่คำว่ามฤตะ วงเล็บยูใช่ไหมครับมฤตยูจึงหมายความว่าเป็นดาวแห่งความตายนะครับพอประเทศไทยเราเจอครั้งแรกคืออหิวาตกโรคอย่างที่บอกไปคนเสียชีวิตกองมะเนินทึนทึกเผาไม่ทันเลยครับเหมือนโควิดเป๊ะเลย เมื่อตอนนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นโรคที่ร้ายแรงโรคติดต่อ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันเป็นโรคที่แบบ เหมือน มันไม่ใช่โรคติดต่อนะแต่มันเป็นโรคที่คนเราไม่รู้สมัยก่อนเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินน้ำที่ไม่สะอาดครับ ก็น่าโรคอหิวาตกโรคก็น่าจะเป็นโรคท้องร่วงนะครับโรคที่มันแบบ จุดๆจนแบบไม่ไหวอะใช่ไหมครับจนเสียน้ำ ก็เสียชีวิตได้นะ ถ้าไม่รู้ต้นตอถูกไหมครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้ต้นตอด้วยดูจากบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ หนังที่มันมีสมัยโบราณนะครับหนังทาสอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นพวกเนี้ยครับก็คนเสียชีวิตไปแบบเยอะมากเพราะว่ามันกว่าจะหาต้นตอเจอเพราะว่าโลกเราก็ยังไม่วิวัฒนาการเนาะแล้วน้ำก็อยู่กับธรรมชาติเกินไปก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ปนเปื้อนอ่ะ ใครก็ไม่รู้แหละนะครับ เพราะมันมองไม่เห็นไงเหมือนโควิดสมัยนี้แหละครับ ขนาดวิวัฒนาการมาขนาดนี้นะเรายังไม่รู้เลยครับว่าใครติดไม่ติดใช่ไหมครับจนกว่าจะสแกนหาเจออ่ะ ทีนี้ ข้ามไป ความหมายมันทีนี้เรามาดูว่าดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลอะไรกับดวงโลกเรามาบ้างประเทศไทยเรามาบ้างนะครับ ย้อนกลับไป ที่ตอน เขาเรียกอะไรเสียกรุงศรีอยุธยาใหม่ๆเขาเรียกว่าดวงมหากาฬใครที่รู้จักรัตนโกสินทร์10 ยุคไปศึกษาเพิ่มเติมได้มีดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกรกฎเป็นเกษตรดาวมฤตยูในราศีเมถุนอาเพศเข้าสู่เรือนเมถุนเนี่ยเป็นภพสาชะนะครับเพราะมีลัคนาราศีเมษเนาะมีดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภ มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเพราะได้ ตำแหน่งและได้องศาด้วยนะครับจึงได้มหาอุดในทับดวงเมืองของไทยเราแล้วก็มีดาว3ดวงในภพวินาศราศีมีนก็คือดาว ราหูดาวพุธดาวศุกร์โอรายทั้งนั้น ดาว พฤหัสกับเสาร์กลุ่มกันในราศีธนูราศีของตัวคุณเองนี่แหละครับราศีธนูเนี่ยเป็นราศีแห่ง รัฐธรรมนูญและกฎระเบียบนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยเข้าสู่เรือนสาชะหมายถึงเพื่อนแต่พอเป็นประเทศแปลว่าเพื่อนบ้าน ตีกันกับเพื่อนบ้านก็คือพม่าไปไฟกันทะเลาะกันสู้กันมันเป็นยุคสงครามสมัยก่อน มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยเสียกรุงศรีอยุธยาเพราะเนื่องจาก มี เขาเรียกว่ามีดวง อยุธยาเนี่ยมีดวง เป็นดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภนะครับเขาเรียกว่าเป็นการค้าการเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจซึ่งก็อ่อนแอเรื่องของการต่อสู้เพราะว่าไม่คือมัวแต่หยิบทองหยิบเงินแต่ไม่ได้หยิบมีดหยิบปืนก็เลยแบบสู้ไม่เป็นครับก็เลยแพ้ง่ายๆก็เลยแบบดูจากบุพเพสันนิวาสดูจาก พวกที่เป็นแบบหนังย้อนยุคครับดูได้เลยว่าแบบนั่นแหละก็คือแล้วมันมีการแตกแยกกันภายในด้วยนะของประเทศเราดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นคู่พระคู่โจรแปลว่าการคิดเห็นที่ต่างกันก็ไม่แปลกที่ประเทศไทยเราเนี่ย จะตีกันตลอดเวลาเลย แต่สุดท้ายมันก็อยู่ได้มันก็ไม่แตกอยู่ดีประเทศเราเพราะเนื่องจากว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ย3 ปีก็จะมาเริ่มตั้งแต่กรุงธนบุรีมา ก็ตั้งเสาหลักเมืองขึ้นมาเพื่อจะไม่ให้มันมีศึก มารบกวนจากภายนอกคือพูดง่ายว่าเราจะไม่เป็นเมืองขึ้นใครอีกแน่นอนเพราะดวงดุมากอยู่ในปีขานธาตุน้ำซึ่งปีนี้เป็นปีขานธาตุน้ำเป็นปีที่ครบรอบน่าจะมีการสมโภชนะแต่ทำไมถึงเงียบเพราะมันครบ120 ปีเนาะก็แปลกประหลาดเหมือนกันทีนี้ ด้วยการที่ อาเพศเข้าสู่เรือนเพื่อนบ้านก็ตีกันเนี่ยมันตรงมากเลยก็ตีกันกับเพื่อนบ้านและเสียกรุงมาด้วยเพราะการขัดแย้งกันในประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีการอาเพศตีกันกับเขาด้วยนะครับทีนี้ ถอยขึ้นมานิดนึงดาวมฤตยูในราศีมีนใครทันบ้างตอนนั้นดาวมฤตยูอยู่ที่เนี่ยมันเกิดอาเพศเกี่ยวกับเรื่องของสึนามินะครับสึนามิที่เข้าทางภาคใต้ของเราครับคือพูดง่ายว่า อาเพศที่มาจากน้ำทะเลถามว่าทำไมราศีมีนเป็นราศีน้ำทะเลราศี ใน12ราศีเนี่ยมีราศีธาตุน้ำ3ราศีแต่ราศีทะเลมีเพียงราศีเดียวก็คือราศีมีนถามว่าผมอะไรมาพูดผมไม่ได้นั่งเทียนพูดนะมาดูความหมายไม่มีใครมาบอกแบบนี้หรอกแต่ผมจะทำให้คุณเข้าใจ ดาว ราศีกรกฎเป็นราศีต้นธาตุน้ำเปรียบเสมือนปิงวังยมน่านส่วนราศีพิจิกเสมือนหนึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลมารวมตัวกันและราศีมีนคือราศีที่ลุ่มแปลว่าทะเลเพราะเนื่องจากว่าน้ำทุกสายจะไหลลงทะเลหมดเพราะน้ำจาก เขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกครับไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนี่คือ สัญลักษณ์ของน้ำนะครับหรือคล้ายๆสัญชาตญาณของน้ำหรือเป็นลักษณะของความเป็นจริงของน้ำมันเป็นแบบนี้ซึ่ง แล้วในทางโหราศาสตร์ขยายความว่าแบบนี้นะครับ อันนี้เราต้องลึกซึ้งเข้าไปอีก ราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงเมืองไทยและดวงโลกมันหมายถึงความแตกแยกหมายความว่าอะไร พลัดพรากจากลาใช่ไหมครับวินาศคือการสิ้นสุดคือหมายถึงว่าพลัดพรากจากลาอันเป็นที่รักนะครับจากทุกคนก็คือหมายถึงว่าการแตกแยกขยายออกไปแต่แตกแยกไปที่ดีก็ได้นะครับไม่ใช่แตกแยกเสียอย่างเดียวหมายถึงกิจการหนึ่งกิจการที่ ผ่าน ทุกผ่านสุขมาจนตั้งตัวได้แล้วแตกย่อกิจการไปขายแฟรนไชส์ไป มีสาขาเพิ่มเข้ามาก็กลายเป็นว่าความเจริญใช่ไหมครับแล้วก็รวบรวมเอาทุกอย่างเนี่ย เข้ามาก็คือเรียกว่าผลประโยชน์เข้าสู่ต้นแม่เหมือนเดิม นะครับก็คือราศีมีนเป็นราศีแตกแยกเพราะเป็นราศีเท้าด้วยคือเท้าคืออวัยวะที่อยู่ต่ำที่สุดใช่ไหมครับคือด้านล่างสุดเลย เมษคือหัวนะครับไอ้ไม่ได้เหยียดใครนะแต่หมายความว่า ราศีบอกอวัยวะได้ คือราศีมีนคือราศีเท้าคืออยู่ด้านล่างสุดเข้าใจไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นพื้นที่ลุ่ม ดังนั้นเนี่ยน้ำทุกสายก็จะไหลลง แม่น้ำทุกสายไหลลงแปลว่าการแตกแยกแขนงของแม่น้ำครับไหลลงทะเลเขาเรียกว่านี่แหละครับก็คือเจ้าสมุทรก็คือโพไซดอนก็คือ เนปจูนนะครับดาวเนปจูนเป็นดาวปกครองในทาง Western Astrology เนาะทีนี้ดาวพฤหัสบดีมีความหมายของรวบรวม ราศีธนู เป็นราศีรวบรวมอย่างแท้จริงหมายถึงการรวมเอาคนทุกคนให้มาอยู่ในจุดจุดเดียวให้ได้เพราะหมายถึงเอกเด่นก็คือรัฐธรรมนูญและกฎหมายพูดง่ายว่าใครก็ต้องอยู่ภายใต้นี้แม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดินยังต้องอยู่ใต้กฎของรัฐธรรมนูญเลยครับกฎหมายดังนั้นเนี่ยไม่มีใครที่สามารถแตกแยกออกมาได้ใครแตกแยกออกมาได้ก็จะต้องถูกพิพากษานะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการพิพากษาด้วยทีนี้ ก็คือศาลตุลาการนั่นนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงความรวบรวมก็คือรวบรวมเอา แม่น้ำทุกสายเข้ามาร่วมกันก็เลยกลายเป็นเนปจูนหรือเป็นราศีมีนเห็นไหมครับเนี่ยความหมายที่มาคือน้ำทะเลนั่นเองทีนี้นี่คือที่มาที่ผมกำลังอ้างอิงให้ฟังนะครับว่ามันมาแปลว่าอย่างนี้ดาว มฤตยูในราศีธาตุน้ำ ปลายธาตุอย่างนี้ก็คือทะเลอาเพศเกิดจากทะเลก็คือสึนามิ ตอนนั้นเนี่ยเกิดสึนามิ บันดาอาเจ เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นตัวจุดกำเนิด คลื่นสึนามิเกิดขึ้นทีนี้คือแผ่นดินไหวก่อน7ริกเตอร์นะครับ ตอนนั้นจำได้ว่า 7.2 แล้วมันปรับลดขนาดเหลือ 7.0 ไม่ว่าจะ 7 ไหนก็ตามแต่ 7 ขึ้นไปมันคือบ้านเนี่ยพังไปหน้ากองเลยครับตามที่เห็นตามข่าวด้วยก็เป็นจริงแล้วเกิดเปลือกโลกอ่ะที่มันเป็นอยู่แล้วของการดันตัวเปลือกโลกที่เขาเรียกว่าไงชนกันนะครับระหว่างเปลือกโลกยูเรเชียกับอินเดียใช่ไหมครับมาชนกันจะเกิดรอยแตกรอยตะเข็บขึ้นมา มันก็จะเกิดเขาเรียกอะไร แนวพาดผ่าน ก็คือพูดง่ายว่าพอมันเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บมันก็จะร้าวไปตามเส้นนี้ครับแมกมาก็ดันขึ้นมากลายเป็นว่ามีแรงดันขึ้นมากลายเป็นว่าน้ำกระเพื่อม จากกลางมหาสมุทรซัดเข้าสู่ฝั่งทั้งสองฝั่ง ซัดเข้าสู่ฝั่งประเทศไทยก็เจอกระบี่พังงาภูเก็ตเนี่ยเจอหนักสุดแล้วก็สะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งคืออินเดียนู่นศรีลังกาเนี่ย เสียชีวิตมหาศาลเป็นแสนเหมือนกันครับประเทศไทยก็แสนกว่าคนที่เสียชีวิตกรมเนินทึนทึกเผาแทบไม่ทันนะครับตอนนั้นน่ะจำได้คือแบบหดหู่มากคือแบบ มันจะล้างโลกหรือเปล่าแต่ไม่หรอกมันจะมาล้างแค่กระจุกกระจุกเหมือนโควิดนะครับก็ไม่ได้แปลว่าคนทุกคนจะต้อง เสียชีวิตต้องตายหมดใช่ไหมครับมันก็แค่ส่วนหนึ่งที่ถึงเวลาของเขาแล้วอะครับมันก็ไปตามนั้นแหละก็คืออาเพศก็สู่เรือนธาตุน้ำก็คือสึนามินั่นเองเนาะต่อไปผมตั้งคำถามว่าพอมันเข้าสู่ราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้รู้แล้วโควิด -19 โควิด -19 มาเนี่ย มีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์มาทันกันอีกแล้วในราศีธนูนะครับ แล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีเมษมีดาวราหูอยู่ที่ราศีเมถุนผมจับเอาตอน 2019 เนี่ยดาวราหูอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งมาจากเดือนลาภลาภาษาชะดูเหมือนจะดีนะดูเหมือนว่าเอ้า ลาภาษาชะเดินเข้าสังคมแล้วมีโชคมีลาภแต่ทำไมมันกลับดีกลายร้าย คืออย่างนี้ มันดาวราหูคือธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมปลายธาตุคือการสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ก็คือการแพร่ระบาด ในการเข้าสังคม มันก็คือจุดนี้นะครับกลายเป็นว่าการแพร่กระจายกันทั่วโลกเลยเพราะลาภะแปลว่าง่าย อะไรที่จะง่ายไปดูลาภะเลยนะครับติดเชื้อกัน คือแบบ กว้างมาก คือแบบ เยอะมากๆจนทั่วโลกใช่ไหมครับโควิด -19 ดังนั้นเนี่ยเป็นกันทั่วโลกเลยดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่านี่แหละครับมันคือการแพร่กระจายของดาวราหูที่หมายถึงธาตุลมคือมันแพร่แบบมหาศาลเลยทีนี้ผมมาทำความเข้าใจใหม่ว่าเอ๊ะมันก็ต้องดีสิเพราะลาภะสหชะ ผมก็เลยมานั่งคิดใหม่แล้วก็เป็นการยกระดับ คำพยากรณ์ของเราเพิ่มอีกขึ้นระดับหนึ่งก็คือดาวราหูเนี่ยมี2ด้าน ผมไปเล็งเห็นว่าดาวราหูมี2ด้านมีข้อเสียก็จริงนะแต่ก็มีข้อดีด้วยข้อดีของดาวราหูก็อะไรเบื้องหลังออนไลน์ Delivery ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย จึงหมายความว่าการปฏิสัมพันธ์ลาภาสาชะติดต่อสัมพันธ์โดยการใช้ออนไลน์ก็จะได้โชคได้ลาภก็แนวของพวก Delivery ด้วยก็คือพวกส่งอาหาร Delivery รวยกันเลยครับ คือคนอื่นเขา โอ้ ปัญหากันเยอะแต่อาหารขายได้ขายดีแล้วก็เป็นก็คือ Delivery แล้วก็ออนไลน์ก็คือช้อปปิ้งต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆที่ขายได้ขายดีมากโดยที่คนไม่ออกไปซื้อใช่ไหมครับไม่ไปห้างแต่คนขายได้จากออนไลน์เห็นหรือยังนี่คือข้อได้เปรียบของคนที่ ลาภสหชะก็คือออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของราหูเห็นหรือยังครับเป็นการพลิกแพลงของเราว่าอ๋อคำพยากรณ์เราต้องมองให้ครบทุกด้านให้รอบคอบมากกว่า ที่เราคิดแต่ก็ประสบการณ์นะครับประสบการณ์มันก็สอนเราเรื่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับการเป็นว่าเราก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อมฤตยูมันเป็นแบบนี้นะดาวราหูมันเป็นแบบนี้นะเป็นการยกระดับคำพยากรณ์ของเราได้ด้วยเนาะทีนี้ อาเพศก็มาจากคนสู่คนเพราะว่ามันอยู่ในตนุตนุแปลว่าร่างกายครับก็คือหมายถึงว่าติดต่อจากคนสู่คนพักฟื้น พัก เขาเรียกเป็นที่พักของเชื้อโรคอะครับ แพร่กระจายแล้วก็แพร่พันธุ์ด้วยก็ติดต่อคนสู่คนก็นี่ไงอาเพศกับร่างกายนี่คือโควิด -19 นั่นเองต่อไปพอดาวมฤตยูเข้าสู่ พฤษภ อันนี้ดูเลยไม่ต้องอะไรมากเพราะมันเป็นโภคทรัพย์ของดวงโลกก็คือการเงินคือพูดง่ายๆว่าวิกฤตเรื่องการเงินมาแล้วนะครับเพราะอะไรประเทศทุกประเทศนะไป กู้ยืมเงิน มาลงเรื่องโควิดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่ว่ามันจะเป็นหนี้กันกระจายนะครับแล้วก็หมายถึงความผันผวนของเงินก็หมายความว่า พวกทองคำอะครับลอยตัว ก็แปลว่า 30,000 แล้วตอนนี้ใครซื้อได้บ้างใช่ไหมครับกลายเป็นว่าไม่มีใครซื้อทองละเพชรก็แพงทองก็แพงกลายเป็นว่ามันก็ใช้รูปแบบอื่นมาแทนก็คือพวกคริปโตเคอเรนซีกำลังจะมาใช่ไหมครับแต่มันเป็นแค่แพลตฟอร์มเริ่มต้นเท่านั้นนะครับมันจะไปเรื่อยๆตั้งแต่สมัยก่อนเป็นเงินพดด้วงเงิน เบี้ยเงินอัดนะครับแต่ว่าสมัยนี้ก็เป็นเหรียญกษาปณ์แล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่าโอเคมันก็กำลังจะวิวัฒนาการไปเป็นแบบ mobile e-banking นะครับต่างๆที่แบบพวกคนละครึ่งมาเห็นไหมครับก็สแกนเป็นทุกคนเห็นหรือยัง มันก็คือเป็นจุดนั้นนะครับเป็นพวก Metaverse แล้วมันเป็นธาตุดินด้วยนะราศีพฤษภจึงหมายถึงอสังหาจะลอยตัวละเพราะผมไปจับวิชาอีกวิชาหนึ่งคือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยจะบอกว่า ปี2566เป็นปีสุดท้ายของยุคดินยุคธาตุดินแปลว่าการสะสมอสังหาการ เสือนอนกินเคยได้ยินใช่ไหมครับ แต่ว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยุคธาตุไฟซึ่งอีก20ปีข้างหน้าจะเป็นยุคหนึ่งแล้วกับตาลปัตร ไฟจึงเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อจะเกิดยุคใหม่ในยุค120ปีนะครับก็คือ ยุคที่1นะครับอะไรประมาณนี้อีก20ปีข้างหน้าดังนั้นเนี่ยอยู่ให้ทันนะครับใครที่ทันบ้างอีก20ปีข้างหน้าจะเป็นยุคที่การค้าธุรกิจเจริญรุ่งเรืองที่สุดในรอบ120ปีนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งเลยที่ใครอยู่ถึงเนี่ยก็จะได้เห็นครับ ประมาณนั้นนะทีนี้ มันจะเผาผลาญทุกสิ่งอสังหาลอยตัวแพงตอนนี้บ้านเนี่ยแพงมาก แถวที่บ้านผมเนี่ยจากล้านหนึ่งขึ้นเป็น3 ล้านแล้วเนี่ยแบบภายในไม่กี่ปีครับมันเร็วมากเลยดังนั้นเนี่ยคนจะเช่า ไม่ซื้อไม่ขายกันแล้วนะครับ มันจะหมดยุคการซื้อขายแล้วเสือนอนกินไม่มีแล้วครับจะเป็นยุคของการ เช่าแล้วเนาะไปดูญี่ปุ่นเลยครับมีแต่บ้านร้างเขาเช่ากันทั้งนั้นไม่มีใครซื้อนะครับ ทีนี้ เรากลับมาดูว่าคนธนูเนี่ยเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องมามากคือมันไม่มีดาวเล็งไม่มีดาวกลุ่มไปศึกษาเพิ่มเติมดูเพิ่มเติมในรายเดือนเนาะแต่ตอนนี้มาดูกันว่าดาวมันจะอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยพลิกผันเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบริวารบริวารเข้าเข้าออกออกนำความเสียหายนำความเดือดร้อนมาสู่ตลอดเวลาลูกก็จะไกลตัวไปเรียนต่อไปใช้ชีวิตของเขาไปแต่งงานไปนู่นนี่นั่นออกจากชีวิตเราไปหมดนะครับกลายเป็นว่า เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารใดๆเนี่ยจะ คือสิ่งที่เรามีจะพลิกออกไปมฤตยูแปลว่าพลิกผันดังนั้นเนี่ยสิ่งไหนอยู่กับเราจะออกไปสิ่งไหนที่ไม่เคยมีจะเข้ามาแทนอย่างเช่นเราเสียลูกแต่ได้น้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงแทนอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะนี้ก็ได้ แล้วมาถึงการลงทุนด้วยการลงทุนไม่เป็นอย่างคาด ไม่เป็นอย่างฝันนะครับพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงเสมออยู่นั่นน่ะ แต่มัน 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะหมดไปแล้วตอนดาวมฤตยูถอยหลัง เข้าสู่เรือนอริแต่จะถอยหลังด้วยนะต้องระวังเนาะทีนี้ดาวไปฟังคำพยากรณ์ได้ในช่วงพฤศจิกายนนะครับ ดาวมฤตยูจะเข้าเรือนอริแล้วอันนี้ก็ต้องระวังเพราะอยู่ในเรือนภพเรือนทุสถานภพซึ่งผมเนี่ยเคยเจอทุสถานภพมาก่อนแล้ว7ปีถามว่ามันก็มีจุดนี้ครับจุดที่ผมอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายเสมอแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะดีด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะมีในวันนี้ได้ก็ต้องมีการเรียนรู้อย่างมากเลยครับมีการแบบ คือต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันมีวันนี้ได้ต้องมีเหตุ รองรับผลนะครับไม่ใช่ว่าจะพูดง่ายๆว่าแบบเดี๋ยวมันก็มีวันนี้อ่ะมันไม่ใช่ครับ กว่าจะมีวันนี้ได้ผมก็ต่อสู้ดิ้นรนมาเยอะครับกว่าจะมาอยู่จุดนี้ดังนั้นเนี่ย ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ ทีนี้ ประมาณ5ปีครับ 4-5 ปีที่ผมมาอยู่จุดนี้ได้ ต่อไปดาวมฤตยูเนี่ยเข้าสู่เรือนอริจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นง่ายครับ มาแล้วมาอีกนะครับต้องแก้ไขวุ่นวายดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือการวางแผนล่วงหน้าทำอะไรมีสตินะครับ คิดก่อนทุกครั้งอย่าเพิ่งทำอะไรด้วยการพลการเพราะดาวมฤตยูคือธาตุลมแปลว่าเอาแต่ใจทำแต่ตามอารมณ์มันจะเกิดปัญหาได้เห็นหรือยังแค่นี้เองครับไม่ได้ยากแต่ว่าปัญหานั้นเกิดแน่นอนจำไว้นะครับมฤตยูจะพลิกผันให้เกิด ปัญหาและอุปสรรคแต่ที่ร้ายแรง2ตัวต้องระวังคือโรคภัยไข้เจ็บ และหมายถึงหนี้สินที่จะเกิดขึ้นแต่หนี้สินในที่เนี้ยหมายถึง มันมีวิธีการแก้นะครับหมายถึงว่าเป็นลักษณะของการที่เป็นหนี้สินที่เรา พอใจกับมันได้ไม่ใช่เป็นหนี้สินที่เรามาใช้แต่แบบ สุรุ่ยสุร่ายนะถ้าเป็นสุรุ่ยสุร่ายมันเสียเลยแหละแต่ถ้าเปิดเราทำให้เกิดประโยชน์ได้จากหนี้สินนั่นก็ถือว่าโอเคก็เดี๋ยวติดตามได้ในรายเดือนว่ามันจะกุมอะไรเล็งอะไรบ้างนะครับหรือปรึกษาส่วนตัวได้ว่าเราจะต้องแก้ยังไงหรือจะต้อง วิธีการแก้ครับเพราะตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่มีดาวกุมดาวเล็งมันบอกไม่ได้มันต้องไปดูดาวในพื้นดวงเราด้วยนะครับว่ามันมีดาวอะไรอยู่มันถึงจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันในเรื่องนั้นๆนั่นเองเนาะยังไงผมจึงบอกว่าให้ฟังหลักการไว้ก่อนว่ามันจะอยู่ทำงานยังไงนะครับแล้วไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้และไปฟังได้ในรายเดือนสามารถกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดแค่มาก่อนในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ